สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็สมาชิกที่ติดตามในช่อง YouTube เจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินต้องขออนุญาตนะครับจริงๆแล้วแอดมินจะนะแบ่งปันในส่วนของชุดสรุปเลย แต่ทีนี้นะครับในส่วนของเด่นหน่วยบนก็สำคัญนะในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับก็มีสูตรที่มีความละเอียดเพราะฉะนั้นนะครับคลิปมันก็จะยาวแอดมินเลยจำเป็นต้องตัดในส่วนของนะครับสรุปนะครับออกไปเป็นคลิปหน้าแต่ในที่นี้นะครับในส่วนของเด่นหน่วยบนก็มีความสำคัญเราจะทราบผลนะครับในส่วนของสองตัวบนเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นคู่ที่เด่นพอสมควรนะแต่ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับแอดมินก็ขออนุญาตนะครับไปดูหลักสิบบนก็คือตรงนี้นะทำไมนะครับแอดมินนะกล่าวข้างต้นให้กับท่านสมาชิกก็คือในส่วนของที่เราคัดได้สิบบนก็คือนะครับสูตรที่หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองและสูตรที่สองก็คือหก เก้า สอง ห้าปะทะตัวชนก็คือสองและเก้าทีนี้ตัดคู่คี่นะครับก็คือเก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้านะแต้มก็คือหนึ่ง สอง สี่นั่นเองเพราะว่าในส่วนของหลักสิบบนเด่นเป็นเลขคี่นั่นเองคือเลขเก้านะเก้า สองคือแต้มหนึ่ง เก้า สามคือแต้มสองแล้วก็เก้า ห้าคือคือแต้มสี่นั่นเองนะเพียงแค่สามคู่ชุดแต่แอดมินนะครับสัญญากับท่านสมาชิกไปว่าจะคัดสามตัวนี้ให้เหลือเพียงแค่หนึ่งคู่ชุดที่เด่นที่สุดนะทีนี้นะครับในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับเราก็จะมายืนยันในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะจะไปชนในตำแหน่งของหลักหน่วยบนที่เราคัดได้เพียงแค่หนึ่งคู่ชุดเท่านั้นนะครับทีนี้ในส่วนของหลักหน่วยบนนะที่จะแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกก็มีสูตรในส่วนของหลักหน่วยบนสองสูตรที่เดินดีนะมาปะทะหาตัวชนหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปตัดในส่วนของสูตรหน่วยบนที่เป็นคู่คี่จะได้นะครับในส่วนของหลักหน่วยบนเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของหน่วยบนสูตรใหม่นะครับนะในงวดก่อนสูตรนี้คำนวณได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดออกที่สาม สอง สี่เลขสี่มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนถือว่าถูกต้องและงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก วิธีการทำนะครับเราใช้ในตำแหน่งของหลักพัน นะหลักพันก็คือเลขห้าตรงนี้ ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเลขสามนำเลขสามมาใส่แล้วก็สิบครั้งที่สองนะนั่นก็คือเลขเจ็ดนะคูณสองที่เจ็ด สอง สิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่นั่นเองห้าบวกสามก็เป็นแปดนะแปดบวกสี่ก็คือสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองเดินหน้าไปห้าครั้งนะครับก็จะได้สอง สาม สี่ ห้า หกนั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา ก็ถือว่าเดินดีนะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับในสูตรที่หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับ เริ่มเดินสิบหกกพหกแปดตั้งแต่งวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดเป็นงวดแรกนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสูตรที่สองดังต่อไปนี้ ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของหน่วยบนสูตรที่สองนะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่เช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ท่านสมาชิกนั้นแนะนำเข้ามานะครับแอดมินเห็นสูตรนี้นะครับก็มีความน่าสนใจจึงมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกต่อนะก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสูตรนะครับไว้ณที่นี้นะในงวดก่อนสูตรนี้คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกที่สาม สอง สี่เลขสี่มาตำแหน่งของหลักหน่วยบนถือว่าถูกต้องและงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ต่อได้เลขตามนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่วิธีการทำนะครับเราใช้ในตำแหน่งของหน่วยรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือเลขสี่ นำเลขสี่มาใส่ ร้อยครั้งที่สี่นะครับนั่นก็คือเลขสามตรงนี้นะนำเลขสามมาใส่และหน่วยครั้งที่สี่ นั่นก็คือเลขหกนะครับคูณสองที่หก สอง สิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองและบวกหนึ่งคงที่นั่นเองสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะบวกหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นสิบเอาโดยเลขศูนย์เดินหน้าไปจำนวนห้าครั้งเหมือนกันนะก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเองนะครับและอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขา ก็ถือว่าเดินดีนะแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับ แต่ก็ขอภาวนานะครับพอถึงมือเรานะอย่าเพิ่งหลุดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรการสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะเราก็ได้ผลลัพธ์ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยบนสูตรที่สองแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็ไปวิเคราะห์นะครับในตำแหน่งของสองสูตรนะเด่นหน่วยบนที่เดินดีนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาที่แผงการวิเคราะห์นะครับเด่นหน่วยบนหนึ่งสิงหาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ก็สูตรที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก และสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าสมมุติว่าทั้งสองสูตรนี้เป็นจริงนะครับ ก็มีลูกศรให้กับท่านสมาชิกแล้วก็คือเด่นชนกันที่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ นั่นเอง เพราะนั้นแอดมินก็จะนำเลขสอง เลขสาม และก็เลขสี่ มาวางไว้แบบนี้ สรุปนะครับ เด่นหลักหน่วยบนนะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นอยู่ที่เลข เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม และก็ เอ็กซ์ สี่ เพียงแค่สามตัวเลขเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะมาวัดกันในตำแหน่งของนะครับแบบคู่คี่เราจะมาดูนะครับว่าเลขสองและเลขสี่นั้นเป็นเลขคู่ ส่วนเลขสามนั้นเป็นเลขคี่ ตัวไหนจะเด่นกว่ากันนะครับ ดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในตำแหน่งของหน่วยบนแบบคู่คี่บ้างนะ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับ ในเมื่อก่อนคำนวณได้เลขแปดเป็นเลขคู่ออกที่สาม สอง สี่ เลขสี่ก็เป็นเลขคู่ เลขแปดก็เป็นเลขคู่ถือว่าถูกต้อง และงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ได้เลขตามนี้ ได้เลขหกก็เป็นเลขคู่นะ วิธีการทำนะครับเราจะใช้ในตำแหน่งของหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะ นั่นก็คือเลขห้าตรงนี้ บวกด้วยสิบครั้งที่สองนะครับ นั่นก็คือเลขเจ็ดคูณกันสามครั้ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนั่นเองนะ เพราะนั้นเลขหกเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ครับ เป็นเลขคู่นะ ตรงนี้จะเป็นเลขคู่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติที่ผ่านมาของเขาตามนี้เลยนะ เดินดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตร สูตรนี้เริ่มเดิน สิบหก มีนาหกแปด นะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก หกแปดเจ็ด เป็นงวดแรกนะครับ งวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ งวดนี้จะเป็นงวดที่เก้าหรือไม่ ก็น่าลุ้นทีเดียวนะครับ ทีนี้เราก็ได้ผลลัพธ์ของนะครับ เด่นหน่วยบนแบบคู่คี่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปตัดตัวเลขนะครับ ในตำแหน่งที่เราคัดได้ดังต่อไปนี้ ทีนี้กลับมาที่แผงสำหรับหลักหน่วยบน หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด ครั้งหนึ่งนะ ก็สองสูตรปะทะกันแล้วจะเด่นอยู่ที่ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม และก็ เอ็กซ์ สี่ ผลปรากฏว่านะครับ เมื่อสักครู่นี้ตัดคู่คี่เด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขคู่ เพราะนั้นเลขคู่ก็คือเลขสอง แล้วก็เลขสี่นะครับนะ ส่วนเลขสามแอดมินก็จะไม่ตัดทิ้ง แต่ก็จะเบาๆนิดนึงนะ จะเน้นที่เลขสองกับเลขสี่เป็นหลักนั่นเอง แต่ทีนี้นะครับเมื่อต้นคลิปก็สัญญากับท่านสมาชิกไว้ว่าตัวเลขนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหา สองตัวบนตรงนะครับนะเราจำตรงนี้ก็คือ ได้เลขสองและก็เลขสี่ถ้าสมมุติว่าหลักสิบนั้นเป็นจริงแล้วก็หลักหน่วยนั้นเป็นจริงนะครับเราคัดได้ในตำแหน่งของหลักสิบก็คือ เก้า เอ็กซ์ เด่นสุดก็คือเลขคี่เลขสองนั้นเป็นเลขคู่เพราะนั้นถ้าสมมติว่าเลขเก้าอยู่ในตำแหน่งของหลักสิบนะครับมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่หลักหน่วยนั้นเป็นเลขคู่นะนั่นก็คือเก้าสองนั่นเองนะตัวเดียวนะแอดมินก็นะครับใส่สัญลักษณ์ให้กับท่านสมาชิกไว้ เก้าสอง เด่นสุดๆนะครับและก็เข้าที่แต้มหนึ่งนั่นเองตรงนี้นะ ก็ หายสงสัยนะครับว่าที่มาที่ไปของ เก้าสองสองเก้า มาได้อย่างไรนะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะเด่นหลักหน่วยบนนะครับก็เด่นอยู่ที่เลขสองนะเด่นสุดๆตัวรองก็คือเลขสามกับเลขสี่นั่นเองนะครับแล้วก็จับคู่เป็นสองตัวบนตรงนะครับก็คือเก้าสองนั่นเองนะก็เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกนะครับนะแล้วก็ถึงคิวในส่วนของนะครับชุดสรุปทั้งบนล่างนะในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ